สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า หาแนวทางหุ้น นิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย Vip จ้า วันอาทิตย์วันที่ สิบสี่ เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของมือว่านจ้าวันเสาร์วันที่ สิบสาม สำหรับรอบเช้าจ้าหกห้าวิ่งลูดอ่ะสำหรับนิเคอิรอบ Vip รอบเช้าจ้าสำหรับผลจะบนออก หกศูนย์เจ็ด โอ้โหของเฮามีมีศูนย์หกเนาะจ้ามาศูนย์เจ็ดเนาะผ่านแต้มเดียว รอบเช้าเด่นหกวิ่งลูดหกของเฮามาลักลอยเนาะจ้า สองตัวล่างรอบเช้าออกสองหาจับคู่เข้าไปที่ตัวกลับ ห้าสองจ้า เด่นห้า วิ่งรูดหามาจ้า สำหรับ รอบบ่าย หนึ่งกับศูนย์วิ่งรูดผลของรอบบ่ายจะบนออกเจ็ดหนึ่งเก้าจับคู่เข้ากันไปตรงๆหนึ่งเก้ามาตัวเน้นเต็มเต็มรอบบ่ายบนจ้าเด่นหนึ่ง วิ่งรูดหนึ่งมาจ้าสองตัวล่างรอบบ่ายศูนย์ห้าศูนย์ห้าจับคู่เสียดไปเนาะจ้าโอ้โหน่าเสียดายเนาะจ้าโอ้โห อืมเข้ามาจับรอบบ่ายจับให้แต่หนึ่งห้าเนาะจ้ะแต่ว่าศูนย์ห้าบ่ได้จับให้เนาะจ้ะเข้ามาคู่นี่ เด่นเสาบ่าย อ่าอย่างรอบเสากับบริจับให้ศูนย์ห้ารอบบ่ายกับบริจับหาศูนย์ศูนย์ห้าจะโอ้โหน่าเสียดายเอาเขาเด่น ศูนย์วิ่งลูดศูนย์จะสำหรับ รอบบ่ายของเฮาจะโอ้โหสุดปังสำหรับนิเคอิ วี ไอ พี ของวันที่ สิบสามวันเสาร์นะจ๊ะอ่าผลสรุปของเมื่อวานก็ตามนี้เลยจ้ะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามหุ้นนิเคอิกับแอดจอยด้วยจ้าถือว่า ปังปังกันไปนะจ๊ะวันเสาร์จ้าอ่ามาตามกันต่อจ้าฝากตามต่อกับนิเคอิรอบเสาร์รอบบ่าย วี ไอ พี มือนี้แนวทางของเฮาสิ มาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นอีกที่หนึ่งสำหรับนิเคอิรอบปกติกะแอดจอยลงให้วันจันทร์เนาะจ้ะนิเคอิรอบปกติกะจันทร์ถึงศุกร์เนาะจ้ะเสาร์อาทิตย์ ฝาก นิเคอิ วี ไอ พี จ้า ก่อนสิไปรับชมฝากคำเตือนไว้นิดนึงจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เราจะตัวเล็กทุกตัวมีเข้าไม่รุดจ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า ขอย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้าเด้อ สำหรับ นิเคอิ Vip วันที่สิบสี่มื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ รอบเช้าจากเก้าแปดวิ่งรูดจ้า โอ้เมื่อวานเสียดายรอบบ่ายศูนย์ห้าเนาะจ้าถ้าบ่ซันรอบบ่ายเด้งบนล่างเลยเนาะ จับคู่เด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามีเก้าสอง เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เด่นแปดวิ่งรูดแปดจับคู่แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหนึ่งแปดห้า แปดหก แปดศูนย์ ตามด้วยแปดสอง สำหรับรอบบ่ายเด่นอยู่ที่หนึ่ง ศูนย์วิ่งรูดจ้าจับคู่หนึ่งมีหนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งเก้า ศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ตามด้วยศูนย์หนึ่งจากคู่เด่นศูนย์หนึ่งเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเด่นกันก่อนนะจ๊ะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันจ้า สำหรับ สามตัวอ่า รอบบ่ายแอดจอยคอเน้นอยู่ที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์สอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดหก เก้าหกเก้าสอง สำหรับแนวทางนิเคอิรับสารบาย Vip วันอาทิตย์วันที่สิบสี่มื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้จ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจะฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าการกดติดตามก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะจ๊ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า